พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนูขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วเดี๋ยวร้องรักมาห้าปีให้คุณพ่อฟังก่อนเนาะ เมื่อกี้เดี๋ยวคุณพ่อจะหาว่าไม่สไลด์ตังลงมาแล้วเดี๋ยวไม่ร้องให้ฟัง สักนิดหนึ่งนะคะ คีย์ไหนคะเนี่ยจะขึ้นคีย์ถูกไหมคะเนี่ย รักมาก่อนใคร ขึ้นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รักมาห้าปี โทคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอตัดเขาเรื่องอาหารสักนิดนึง หนูน่าจะหิวค่ะ ใครยังไม่ได้ซื้อของแม่เอ ยกมือหน่อย เดี๋ยวเลิกคอนเสิร์ตหนู ไปซื้อทุกคนเลยนะคะ ใครไม่มีถุงกลับบ้าน เราจะให้ยามล็อกหน้าประตูไม่ให้กลับบ้านนะคะ โอเคไหมจ๊ะ สนับสนุนกันนะคะ ทุกคนจ๋า ที่หนูมีโอกาสนะคะ ได้มาในกรุงเทพนะคะ ได้เข้ากรุงจากเด็กบ้านนอกแบบต้นข้าวนะคะ มีโอกาสได้เข้ากรุงเทพเนี่ย ได้มาพบปะนะคะ กับพ่อพ่อแม่แฟนเพลง ชาวกรุงเทพมหานครที่น่ารักทุกคนนะคะ หนูต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เอมากๆเลย แม่เอที่น่ารักของหนู เสียงปรบมือให้แม่เอหน่อยจ้า แล้วแม่แล้วประเด็นคือแม่เอนั่งพื้นกับย่านีนะคะ เข้างานแล้วปุ๊บเจอหน้ากันนะคะ แม่เอกับย่านีบอกแม่เอพูดว่าไปย่าไปนั่งกับกับพี่เอไหม <laughs> เอาขอบคุณค่ะ อันนี้อันนี้เข้ากระเป๋าหนูได้ไหมคะ ได้เนาะ หนูว่าจะไปไปซื้อของกินพี่เอนี่นะคะ มันจะหิว ค่ะ เกลียดห้องเบอร์ห้าจากแม่เอ ใครอยากฟังบ้าง ในนี้โหยกมือกันเพียบเลย ที่รักมาห้าปีไม่เห็นไม่อยากฟังเลยค่ะ ใครอยากฟังเสียงปรบมือหน่อยจ้า หนูไม่ค่อยแม่นหรอกแต่จะพยายามนะคะไม่ไม่ไม่ได้ร้องแบบ โหไม่ค่อยได้ร้องเลยเพราะว่าเพลงนี้แบบไม่ไม่ถนัดนะคะแม่แต่ว่าแม่เอขอมานะคะพลาดไม่ได้อย่าด้วยอย่าด้วย เดี๋ยวไม่ได้มากรุงเทพอีกนะคะเดี๋ยวไปร้องให้ฟังแม่เองอน <laughs> ต้องร้องต้องร้องนะคะ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่ หลับตานอนทอดทอนดูดี นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจา เบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่า แนบหูฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่า ฉัน ขอบคุณค่ะเหมือนจะขึ้นสูงไปนิดหนึ่ง <laughs> ไม่นิดนะคะเยอะ ขึ้นสูงไปเยอะเลยเมื่อกี้จะให้ เมื่อกี้จะร้องใหม่แล้วแต่ว่าก็ลุยไปแล้วนะคะอีกสักหนึ่งบทเพลงช่วยกันร้องได้ไหมจ๊ะ ได้ไปแล้วจ้า พ่อพ่อแม่จ๋าหนูมีเรื่องจะถามนิดเดียว ถามได้ไหมคะ ที่นี่มีของเล่นไหมคะ อยู่ชั้นไหนคะแม่ ชั้นบนสุด ชั้นสาม หน้า